ล่องเรือชมฟยอร์ดที่น้ำสะท้อนอย่างกับกระจก ชมวิวอลังการบนทางเดินที่ยื่นออกไปจากหน้าผาสูงชัน นอนพักชมวิวฟยอร์ดจากหน้าต่างที่เมือง Flam ประเทศ Norway จ๊อกับแป้งมาที่เมืองนี้เพื่อจะล่องเรือชมฟยอร์ดครับ จากท่าเรือ Flam ไปยังกูดแวนเกน ฟยอร์ดเนี่ยคือการที่ธารน้ำแข็งกัดเซาะเข้ามาในภูเขาจนเกิดร่องลึก และเมื่อน้ำแข็งละลายก็จะกลายเป็นอ่าวแคบๆ ฟยอร์ดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอยู่ที่ Norway ชื่อว่าเนรอยฟยอร์ด และที่นี่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 2005 ด้วย เวลาไม่มีลมน้ำนิ่งเนี่ยโอ้โหมันสะท้อนอย่างกับกระจก บางจุดมีน้ำตกเล็กๆ ที่เขาจะขับเรือเข้าไปให้ชมใกล้ๆ ถ้าหนาวก็มานั่งพักในเรือครับ มีอาหาร มีเครื่องดื่มร้อนๆบริการ ตัวเรือได้รับแรงบันดาลใจออกแบบมาจากความคดเคี้ยวของภูเขา ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แป้งว่าอันเนี้ยหน้าตาเหมือนโอเปร่าเฮาส์ที่ออสโลเหมือนกันนะ
ใช่ เดี๋ยวขึ้นรูปเทียบให้ดูนะ
จะว่าเหมือนไหม
เหมือน
โอเค
ใช้เวลาล่องเรือประมาณ 2 ชั่วโมงก็มาถึงกูดแวนเกนครับ จากนั้นเราก็จองรถกลับมาที่เมือง Flam วิธีการจองรถกับเรือเนี่ยตามเว็บไซต์นี้ได้เลย ที่พักที่เมือง Flam เนี่ยชื่อว่า Flam มารีนาห้อง Junior Suite with fjord view ประมาณ 10,000 บาทต่อคืนครับ นั่งชมวิวชิลๆจากหน้าห้องได้เลย ตื่นเช้ามาเดินจากที่พักไปถ่ายรูปเล่นในเมือง เดินแป๊บเดียวก็ทั่วเมืองครับ และนี่ครับรถไฟสายโรแมนติกฟลัมบาน่าเป็นเส้นทางยอดนิยมนั่งมาจากออสโล แต่ทริปนี้จอยกับแป้งขับรถมาเที่ยว
งั้นคราวหน้าจะพาแป้งมานั่งรถไฟด้วยได้ปะ
ดีๆ น่าลองอีก
เอ้ยสัญญาแล้วนะ
จ้ะจ้ะจ้ะก่อนจะกลับเนี่ยเราแวะไปชมเนรอยฟยอร์ดจากมุมสูงครับ จุดนี้ครับชื่ออ่านกันเอาเองแล้วกันนะ คือมันมีทางเดินยื่นออกไปจากหน้าผาให้ชมวิว ตอนจอยกับแป้งไปเนี่ยอากาศปิด แต่ก็รู้สึกว่ามันสวยไปอีกแบบนึง มันดูลึกลับน่าเกรงขาม จริงๆ เมือง Flam เนี่ยได้รับความนิยมมากช่วงซัมเมอร์ครับ มันจะเขียวชอุ่มทั้งเมือง แต่ถ้ามาหน้าหนาวแบบจอยกับแป้งก็ยังสวยสมคำร่ำลือจริงๆครับ
สวยจริงๆสวยอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ ให้เสียงภาษาไทยโดยวราวิชิมณี
และแป้งเองฮู้ฮู้